และหลังจากที่ท่านนายกออกมาประกาศว่าจะมีการบังคับใช้พรกฉุกเฉินในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะ ไปแห่ซื้อหาสินค้าไปกักตุนสินค้ากัน เพราะว่าหวั่นกลัวว่าจะไม่ทราบนะคะว่าหลังจากที่ประกาศพรกออกมาแล้วเนี่ยจะมีมาตรการอะไรบ้างนะคะซึ่งเรื่องนี้เองประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยแหละค่ะเขาเดินทางไปเลือกซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นกันนะคะ ภายในห้างค้าปลีกจำนวนมากเลยทีเดียว ส่งผลให้สินค้าประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่ม ปลากระป๋อง กระดาษชำระรวมถึงไข่ไก่ จำหน่ายหมดอย่างรวดเร็วค่ะ ในขณะที่สินค้าชนิดอื่นๆ ทางห้างก็ได้ระดมขนสินค้าออกมาจัดบนชั้นวางนะคะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกซื้อได้อย่างเต็มที่เลย โดยเฉพาะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและปลากระป๋อง มีให้เลือกซื้ออย่างเพียงพอนะคะ หมดแล้วก็เอามาเติมใหม่ได้เรื่อยๆ โดยประชาชนที่เดินทางไปซื้อสินค้ายอมรับค่ะ ว่าต้องการไปซื้อสินค้าที่มีความจำเป็นเพื่อสำรองเอาไว้ก่อน เนื่องจากไม่มั่นใจว่าการประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลจะมีผลกับชีวิตอย่างไรบ้าง รายละเอียดมันยังไม่ได้ออกมานะคะ
อืม คือตอนนี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะแล้วก็แล้วก็อะไรนะปลากระป๋องก็คือเขาบอกว่ามีเพียงพอ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมีอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมที่หายไปแล้วก็ผมไปเจอด้วยตัวเองด้วยเมื่อวานเนี่ยพอเสร็จจากรายการข่าวค่ำนะผมก็เลยลองไปสำรวจดูสักนิดนึงนะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่าบอกนะว่าไข่ไก่
อ่าถูกต้องฮะไปดูที่บอกขออนุญาตเอ่ยสสถานที่เลยละกันที่บิ๊กซีรัชดา
อืม ค่ะ ค่ะ
ไข่ไก่ไม่มีแล้วนะฮะก็คือหมดเลยแล้วซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยทางรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในก็ออกมายืนยันแล้วนะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยไข่ไก่มีเพียงพอแต่ว่าปริมาณการซื้อตอนนี้เรียกได้ว่ามันเยอะเกินหลายคนก็วิตกกังวลก็คือแห่ซื้อกักตุนกันเป็นจำนวนมากทำให้ตอนนี้ไข่ไก่ก็เริ่มจะไม่มีแล้วในบางพื้นที่แต่ยืนยันนะครับว่าไข่ไก่เรานั้นเพียงพอครับนายประโยชน์เพ็ญสุดรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับกล่าวถึงมาตรการการรองรับสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะไข่ไก่หลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับประชาชนหาซื้อไข่ไก่ไม่ได้บอกว่าสถานการณ์การผลิตสินค้าของไทยในขณะนี้มีวัตถุดิบแล้วก็กำลังการผลิตเนี่ยเพียงพอแต่เมื่อประชาชนเริ่มซื้อสินค้าสำรองครับเนื่องจากการปิดห้างสรรพสินค้าจึงอาจทำให้สินค้าบางชนิดเนี่ยหายไปจากตลาดบ้างนะครับโดยเฉพาะไข่ไก่ก็ยืนยันนะครับว่าปริมาณการผลิตยังคงเพียงพอแต่สาเหตุที่บางคนเนี่ยหาซื้อไม่ได้เพราะว่ามีการซื้อมากขึ้นอย่างกรณีที่ผมไปเจอเมื่อวานนี้ที่ทำไมผมไม่เจอนะครับก็บอกว่าในระยะเวลานี้เนี่ยการผลิตนะครับในเรื่องของไข่ไก่นั้นก็อยู่ที่สามวันก็มีความต้องการเนี่ยตุนซื้อเอาไว้นะครับเท่ากับหนึ่งสัปดาห์
อาค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วไข่ไก่เนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คือกำลังการผลิตเนี่ยมีตามปกติ
ใช่ค่ะ
คือคนต้องการซื้อกันมากขึ้น
ก็เอาไปตุนมากขึ้นนะคะ
อ่าใช่ครับส่วนสาเหตุที่รัฐบาลเนี่ยไม่เร่งผลิตไข่ไก่ก็เพราะว่าประชาชนมีการซื้อตุนเอาไว้เป็นจำนวนมากหากเร่งผลิตไข่ออกมานะครับก็จะล้นตลาดจึงอยากขอความร่วมมือประชาชนนะครับไม่ให้กักตุนไข่ไก่ควรซื้อแต่ควรพอบริโภคเข้ากับช่วงเวลาปกติเท่านั้น สำหรับการตรวจสอบราคาไข่ไก่นั้นนะครับกรมการค้าภายในดำเนินการตรวจสอบอยู่เป็นประจำครับหากผู้ใดจำหน่ายไข่ไก่เกินราคาก็จะถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายอย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ส่งผลกระทบต่อการผลิตสินค้าด้านอุปโภคบริโภคของประเทศขอให้ประชาชนอย่าหวั่นวิตกนะครับพร้อมขอความร่วมมือไปยังผู้บริษัทผู้ผลิตให้เตรียมความพร้อมที่จะส่งสินค้าให้กับผู้บริโภคหากประชาชนเนี่ยไม่สะดวกที่จะไปซื้อสินค้าด้วยตัวเองหรือว่าจำเป็นต้องเฝ้าสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปซื้อไข่ไก่ตอนนี้เจอใครขายราคาไข่ไก่แพงนะครับเกินกว่าที่ปกติเราเคยซื้อๆกันเนี่ยดูแล้วมันโอ้โหมีพิรุธจังเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็แจ้งไปได้ที่กรมการค้าภายในเพราะว่าเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่า ห้ามขายเกินราคาแล้วก็ยังคงเพียงพอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนหาซื้อเยอะไปหน่อยก็เลยอาจจะหาไม่ค่อยเจอนะฮะ
อืม ค่ะมีบทลงโทษด้วยนะคะ และในเรื่องนี้เองนะคะทีมข่าวของ นิวสิบแปด ค่ะไปลงพื้นที่ที่ตลาดสำโรงนะคะเพื่อไปทำการสำรวจเนี่ยแหละค่ะว่าไข่ไก่เนี่ยทำไมหลายคนซื้อหาไม่ได้โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าในตลาดค่ะเขายืนยันนะคะว่าขณะนี้ไข่ไก่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนส่วนหนึ่งก็มาจากการซื้อไปกักตุนของประชาชนเองนะคะอีกส่วนหนึ่งก็มาจากการกักตุนจากฟาร์มขายไข่ไก่รายใหญ่บางร้านยังมีไข่ไก่ขายอยู่แต่เป็นไข่เปลือกบางหรือเป็นไข่ที่ถูกคัดให้ขายในราคาต่ำกว่าปกติเล็กน้อยแต่ประชาชนก็ยังให้ความสนใจไปซื้อมาเก็บไว้ส่วนราคาไข่ไก่นั้นพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าราคาขยับขึ้นเล็กน้อยนะคะประมาณแผงละหกถึงยี่สิบบาทตามขนาดของไข่ไก่ค่ะไปฟังเสียงพ่อค้า
ก็อยากให้รัฐบาลมาช่วยกันเนาะ ทุกคนก็ลำบากทุกคนนะคะ ตลาดก็ถูกปิดโรคก็ระบาดคนก็กลัว อยากออกก็อยากออกอยาก ซื้อของอยากจะอยู่บ้านก็อยากอยู่ มันก็ มันหลายอย่างอ่ะก็สงสารบางทีเรา ก็ช่วยช่วยกันไปก่อน ไม่อยากให้กักตุนสินค้ามากกว่า คนชาวบ้านก็ ซื้อไปแค่กินไม่ต้องตุนมากของมีให้ตลอดแต่คือไม่ได้มีให้เยอะเหมือนแต่ก่อน
ไม่ได้เยอะครับไม่ได้เยอะ
แม่ค้ากันหน่อยค่ะ
ขึ้น
ในช่วงนี้ขึ้น
ขึ้น
เราก็ต้องมาขายขึ้น
เราก็ต้องขายขึ้น
ประมาณกี่บาทจ๊ะถ้าในช่วงนี้
ก็ขึ้นจากจากเดิม หกบาทแล้วนะก็ขึ้นทีละสามบาททีละสามบาท
จากฟองละหกบาท
อืมใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น ส่งมาเป็นแผง
เป็นแผง ปกติแผงละกี่บาท
ราคาเขาคิดกันเป็นแผงฮะ
ปกติแผงละกี่บาทจ๊ะ
มันมีหลายไซส์อ่ะมีหลายเบอร์
แต่ก็โดยเฉลี่ยก็ขึ้นมาประมาณ
อ่าอย่างละสามบาทหกบาท
หกบาท
สองครั้งแล้วมันขึ้นมาสองครั้งแล้ว
ก็อยากให้รัฐบาลมาช่วยกันเนาะ ทุกคนก็ลำบากทุกคนนะคะเออตลาดก็ถูกปิดโรคก็ระบาดคนก็กลัว อยากออกก็อยากออกอยากซื้อของอยากจะอยู่บ้านก็อยากอยู่ มันก็ มันหลายอย่างอ่ะเออก็สงสารบางทีเรา
ภัยเศรษฐกิจ
ก็ช่วยช่วยกันไปก่อน ไม่อยากให้กักตุนสินค้ามากกว่าอืม คนชาวบ้านก็ ซื้อไปแค่กินไม่ต้องตุนมากของมีให้ตลอดแต่คือไม่ได้มีให้เยอะเหมือนแต่ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เยอะครับไม่ได้เยอะเพราะว่าช่วงนี้มัน ทางฟาร์มเขาก็ไม่มีให้เยอะ
เขาก็กระจายกระจายกระจายไปทุกที่ใช่ไหมครับ
มัน ใช่ใช่ครับใช่ครับไข่ตอนนี้มันมีน้อยอยู่แล้ว
ร่างคะ
ขาดค่ะขาดตลาดค่ะ
ตลาดมันเป็นนานหรือยังครับ
ก็ช่วงนี้แหละค่ะช่วงก็ไม่นานละสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก็ลงก็ตอนช่วงนี้ไม่มีมากเลยนะ
อ่าเป็นเสียงจากพ่อค้าแม่ค้านะคะเขาก็บอกว่ามันขาดตลาดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ที่มีอยู่ในตลาดก็เป็นไข่ไก่เปลือกบางเนาะแต่ประชาชนเขาก็ยังสนใจที่จะซื้อหาเอาไปใช้กันก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันหาไม่ได้อะค่ะ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ